สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโฟนแล้วนะคะ ในช่องชลล่า Channel ค่ะ
แบบอัปโหลดคลิปอะ
โหเหมือนกันนะคะ
3 2 1
ช่วงใหม่ที่โฟนรู้สึกว่าหลังจากที่โฟนแชร์เรื่องการลดน้ำหนักกับทุกๆคนไปเนี่ยสิ่งที่โฟนอยากทำคือโฟนอยากทำ challenge ตัวเองในการออกกำลังกายโฟนก็เลยขอตั้งชื่อช่วงนี้ว่าชลล่าปั้นหุ่นค่ะ คือเราเนี่ยลดน้ำหนักมาแบบ balance เนาะถ้าใครไม่ดูเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตรงนี้ balance เนาะโฟนก็ลดน้ำหนักไปแล้วถึงแบบเคยลด10กิโลแต่ว่าอย่างที่บอกทุกคนเลยว่า หุ่นของเรามันจะมีความย้วยมันจะมีความไม่ firm เนื่องจากว่าเราอะคุมแค่อาหารอย่างเดียวไม่ได้ออกกำลังกายแต่ว่าคือด้วยความที่เราอะเป็น lazy girl คือเป็นคนขี้เกียจมากเป็นคน ไม่ชอบออกกำลังกายแบบเลยในชีวิตนี้ฉันไม่ชอบออกกำลังกายเลยแต่ว่าโฟนเนี่ยได้ลองออกกำลังกายมาทั้งหมด14วันจะเป็นยังไงบ้างคือตอนแรกอะก็ไม่ได้คิดอะไรเลยคือออกกำลังกายแบบ ออกไปคือ10นาที5เซตคือง่ายมากๆอยากจะบอกทุกคนว่าจะขึ้นรูป before 1วัน7วันและ14วันให้ดูแล้วก็ทุกคนจะรู้เลยว่าเฮ้ย หุ่นโฟนมันเปลี่ยนไปจริงๆอะคือโฟนรู้สึกว่าหุ่นดีขึ้นกระชับขึ้น firm ขึ้นคืออันเนี้ยไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคือไม่โฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งอีกต่อไปแล้วตอนนี้โฟนจะมาดูว่าโฟนทำยังไงที่ โฟนจะเปลี่ยนหุ่นตัวเองได้เพราะว่าโฟนอะอยากใส่บิกินี่แล้วกลับไปสวยเหมือนเดิมเหมือนสมัยตอนแบบประกวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้โฟนอะถ่ายมาให้ทุกคนดูว่า14วันนะโฟนออกกำลังกายแบบเจ้าด้วย ออกกำลังกายแบบไหนบ้างออกกำลังกายยังไงบ้างทำยังไงบ้างนะคะแต่ว่า ผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มออกกำลังกายกันเลยค่ะทุกคนโฟนออกกำลังกายทั้งหมด14วันนะคะแต่ว่าโฟนอาจจะไม่ได้ถ่ายมาทั้ง14วันนะคะก็จะถ่ายมาแค่บางวันแล้วก็บางวันเนี่ยโฟนจะออกกำลังกายแบบที่มีอุปกรณ์ช่วยก็จะเป็นยางที่มีแรงต้านนะคะแต่บางวันเนี่ยก็จะไม่ได้มีอุปกรณ์เลยโดยการออกกำลังกายนะคะเน้นเป็นเซตนะอาจจะมีแบบ4ท่า1เซตแล้วก็ทำวนไปประมาณ5เซตนะคะเซตละ 15-20 ครั้งก็แล้วแต่ท่าแล้วก็แล้วแต่ที่เราไหวเลยนะคะ วิธีการที่โฟนลองมานะคะแบบนี้เนี่ยคือจะไม่กดดันไม่เครียดด้วยทำเท่าที่เราไหวแล้วก็การทำเพียงแค่10นาทีเท่านั้นนะทุกคนมันทำให้เรามีวินัยแล้วก็มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยนะคะ ส่วนเรื่องการทานอาหารเนี่ยโฟนไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะแต่ว่าโฟนจะทานคล้ายๆกับ What I Eat in a Week เลยทุกคนสามารถไปย้อนดูได้เลยนะคะก็คือเป็นแบบ balance ไม่ได้เครียดไม่ได้ตึงเกินไปค่ะ นี่ทุกคนคือถึงแม้ว่าจะเป็นแค่วันละ10นาทีนะทุกคนดูเหงื่อของโฟนมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะมันก็ได้เหงื่อค่ะเพลินๆก่อนอาบน้ำค่ะ ส่วนใหญ่โฟนก็จะเน้นเล่นท่าที่โฟนชอบนะคะ แล้วก็ เน้นเล่น total body เลยนะ เรามาดูผลลัพธ์กันเลยค่ะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่กรี๊ดมากค่ะทุกคน แค่ 10 นาที ด้านซ้ายนี่คือวันแรกนะคะ ด้านขวานี่คือวันที่ 14 จะสังเกตได้ว่าพุงน้อยๆด้านหน้าของโฟนเนี่ยก็หายไป แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเนื้อกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ มันเหมือนมันบวม เผื่อใครมองไม่ชัดนะคะ โฟนจะ freeze frame ไว้ให้ทุกคนดูกันชัดๆเลยค่ะ ในส่วนของขานะคะ บริเวณต้นขานะก็มีความกระชับขึ้นด้วยค่ะ freeze frame ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ อันนี้โฟนพยายามหาเฟรมที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วเนาะ ส่วนต้นแขนนะคะ ก็ลดลงเหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อว่าเพียงแค่ 14 วันเนี่ยจะทำให้สัดส่วนเราเนี่ยมีความ firm ขึ้นได้ค่ะ อันนี้โฟน crop ให้ดูช่วงเอวแล้วก็สะโพกนะคะ ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน ซูมให้ดูกันใกล้ๆไปเลย แต่เดี๋ยวตอนท้ายจะมีสรุปที่ซูมเข้าไปใกล้กว่านี้อีกค่ะทุกคน เป็นไงคะทุกคนผ่านไปกับ 14 วันที่โฟนออกกำลังกายบอกเลยว่าโฟนใช้เวลาเนี่ยบางวันคือหน้าทีวีตื่นมาก็ออกเลยหรือกลับมาจากที่ทำงานก็ออกเลยแบบที่ไม่ได้ทำอะไรเลยบางวันก็หน้าสดเยอะมากจะบอกให้แล้วคือเฮ้ยมันลดจริงๆอ่ะคือเอวอ่ะลดไป ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วนี่คือมันยากมากเลยนะแล้วช่วงนี้โฟนเป็น PMS ด้วยคือกำลังจะมีประจำเดือนขณะที่กำลังจะมีประจำเดือนอะเอวยังแบบหายไปขนาดนั้นคือเราเริ่มเห็นความรางๆของแบบร่อง 11 เบาๆรู้สึกว่าไขมันฉันลดไปจริงๆแล้วที่สำคัญนะตัวสะโพกอะโฟนอะไม่ได้ซีเรียสโฟนไม่ได้อยากให้สะโพกเล็กกว่านี้คือทุกวันนี้สะโพกประมาณนี้โฟนโอเคคือใหญ่กว่านี้ก็ได้37ก็ได้ไม่ติดนะคะแต่ว่าสะโพกก็ลดไปถึงครึ่งนิ้วเหมือนกันนะจาก 36.5 เหลือ 36 แล้วต้นแขนมันจะเป็นส่วนที่โฟนอะลดยากที่สุดคือก่อนหน้านี้ทุกคนเวลาโฟนทำอย่างเงี้ยมันจะแบบตอยตอยแตวแตวเลยเนาะแต่อันนี้คือมันแบบโอเคมันก็ยังเหี่ยวๆอยู่นะแต่มันก็ดีขึ้นเนาะแขนเนี่ยลดไปครึ่งเซนติเมตรคือโฟน Amazing มากเพราะว่าแขนของโฟนอะมันแบบคือโฟนเป็นคนไขมันสะสมแขนกับขาเนาะแขนของโฟนมันจะ ลดลงไปเหมือนกันอะคือรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ลดยากมาก เพราะว่ามีแต่ไขมันล้วนๆ คือเป็นคนที่ยก weight ยกอะไรไม่ขึ้นเลย เพราะว่าแขนไม่มีแรงเลย ต้นแขนก็ยังลด แถมที่สำคัญคือต้นขาของโฟนที่คือโฟนทำมาทุกอย่างแล้ว ทั้งฉีดทั้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรายังมีไขมันรังผึ้งคือสิ่งที่โฟนเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเลยจริงๆ ก็คือ เซลลูไลท์เซลลูด้านหลังของเราเวลาเราส่องกระจกอะทุกคนมันน้อยลงจริงๆเว้ยคือแบบ เฮ้ยมันกระชับขึ้นมัน firm ขึ้นแค่ในเวลาแค่ 7 วันแรกก็รู้สึกแล้วแต่วันแรก 56 เซนติเมตรเหลือ 54.5 โฟนแบบเฮ้ยลดลงไปเยอะนะ คือเอาจริงๆคือเกือบ 1 นิ้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ยากอะทุกคนมันไม่ยากจริงๆ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับชลล่า Channel ด้วยนะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าชลล่าปั้นหุ่นเนี่ย ครั้งหน้าเราจะชวนทุกคนออกกำลังกายด้วย challenge แบบไหน ถ้าใครอยากเห็นโฟนออกกำลังกายแบบไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวโฟนจะนำ trick ในการออกกำลังกายแบบสำหรับคนขี้เกียจมีเวลาน้อย มีเวลาแค่ 10-15 นาทีเนี่ย เรามาลองดูกันว่าแค่นี้มันจะเพียงพอให้เราอะเปลี่ยนหุ่นได้หรือเปล่า เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ